สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
ครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับ ช่วงแรกเราได้เกริ่นกันไปแล้วเรื่องของนาฬิกาชีวิตพิชิตโรคภัยเกี่ยวเรื่องของการพักผ่อนนะครับ เรื่องของตับตีหนึ่งถึง3ตีสามนะครับ เราจะมาคุยกันต่อกับคุณหมอครับ เรื่องปัญหาโรคตับเนี่ยมันสามารถเกิดปัญหาได้นะครับ นอกเหนือจากการที่เราเนี่ยไม่ได้พักผ่อนระหว่างตีหนึ่งตีสามมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณหมอสักนิดนึงครับคุณหมอครับ
ครับ
ปัจจัยอื่นยังมีเรื่องของการที่ทำให้เป็นมะเร็งได้ถูกไหมครับคุณหมอ
ถูกครับ
มันไม่ใช่เพราะว่าเรานอนอย่างเดียวอย่างคุณหมอถ้าความถี่เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันมีโอกาส
ฮะ ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าช่วงเวลาตีหนึ่งตีสามดื่มเหล้าด้วยนะครับไม่หลับไม่นอนทำอย่างนี้มาเป็นปีโอกาส มะเร็งมีใช่ไหมครับ
มีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะหลายๆปีเพราะว่าพวกที่ทานเหล้าเนี่ยมัก
ครับ
จะเป็นกัน นานๆทานกันนานๆนะครับ
อ๋อเป็นนาน ใช่ไหมฮะ
เป็นนาน
แม่เดี๋ยวนะฮะคุณหมอครับพอดีมีผู้ชมจากทางบ้านนะครับโทรเข้ามา
ครับอาจารย์
ดูรายการ Fit to You อะนะครับก็เป็นแฟนคลับนะครับดูกันบ่อยๆก็โทรเข้ามาในรายการ
ครับ ครับอาจารย์
นะครับโทรเข้ามารายการ เดี๋ยวเราจะถามสักนิดหนึ่งว่า นะคุณพี่ท่านนี้เขามีปัญหาอะไรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมใจค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ยคุณอะไรครับ
พี่สมใจผลอนันต์ค่ะ
พี่ สมใจนะฮะ
อยู่ชุมพร
อยู่จังไหนฮะชุมพรชุมพรโอ้โหชุมพรนะแหล่งใต้แหล่งใต้นะ
ค่ะ อยู่ชุมพร ค่ะ ค่ะ
เป็นไงครับพี่สมใจปัญหาสุขภาพโทรเข้ามาดูรายการบ่อยไหมครับ Fit to You
ค่ะ
ดูประจำเลยใช่ไหมครับ
ดูประจำเลยค่ะ
ได้เห็นคุณหมอนะครับออกอากาศนะครับได้เห็นได้ฟังใช่ไหมครับคุณสมใจครับคุณสมใจมีปัญหาอะไรสุขภาพครับถามได้เลยฮะ
ค่ะ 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 เป็นเนื้องอกค่ะ แล้วก็เป็นซีสต์
อ๋อเป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นซีสต์ที่ไหนครับที่
ค่ะมดลูกค่ะ
อ๋อเป็นมดลูกเป็นมานานหรือยังครับ
อ๋อ
ก็ประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วนะครับแล้วทีนี้การเป็นแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงฮะต้องตัดไหมฮะไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไปกวดมาแล้วหมอว่าต้องตัดค่ะ
อ๋อต้องตัดแล้วคุณสมใจเป็นไงฮะตัดเลยไหมฮะ
ไม่ได้ตัดค่ะ กินไม่พูค่ะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัด อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำยังไงครับ
กินอาหารเสริมค่ะ
อ๋อกินอาหารเสริมอะไรฮะผลิตภัณฑ์
ของ เบต้าคูแคนค่ะ
อ๋อเบต้าคูแคน โอ้กินไปนานไหมครับเนี่ย
ค่ะ ก็4-5 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ดูรายการของ ทิศตูยูนี่แหละค่ะ
อ๋อดูรายการนี้ฟิตตูยูกล้าท้ารวยอะไรนี่นะ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เลยโทรเข้ามาขนาดเท่าไหร่ครับมดลูกที่มะเร็งในมดลูกขนาดเท่าไหร่ครับ
อาจารย์
ขนาด7x4ค่ะ
7x4นะครับแล้วตอนนี้พอกินไปแล้วคุณสมใจนะฮะไปหาหมอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเคยไปตรวจอีกไหมฮะหลังจากที่รับประทานเบต้าคูแคนไปแล้วเนี่ยนะไปตรวจคุณหมอไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอ
ไปกวดเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นยังไงครับคุณสมใจ
ก็ซีสนั้นหายไปแล้วยังแต่เนื้องอกนิดหน่อย
อ๋อ มันคือมัน อ๋อมันฝ่อลง
ค่ะมันพอลงค่ะ
อ๋อ โอ้คุณหมอตกใจไหมฮะแบบนี้
ตกใจแกถามใจใหญ่เลย
เหรอโอ้
แกถามว่าไปทำอะไรมาวะ
เออแล้วคุณสมใจดีใจไหมครับ
ค่ะ ดีใจที่มันต้องผ่าตัดแล้ว
โอ้สุดยอดนะครับคุณสมใจอ้าวเดี๋ยวอย่างนี้พอดีผมอยู่ในรายการกับคุณหมอเดี๋ยวผมจะให้คุณหมอตอบผ่านรายการเลยแล้วกันเดี๋ยวคุณสมใจดูที่รายการแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอตอบว่ากรณีแบบนี้ที่คุณสมใจเนี่ยนะครับเป็นนะครับเนื้องอกในมะเร็งเนื้องอกในมดลูกเนี่ยนะฮะแล้วก็มัน
ค่ะ ค่ะ
ยุบลงนะครับมันเพราะอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอตอบผ่านรายการแล้วเดี๋ยวคุณใจดูที่รายการนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะโอเคถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านต้องการจะโทรหาเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะ
ค่ะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรฮะโทรศัพท์
ของคุณ
ของคุณสมใจครับ
ธนพลเหรอคะ
คุณสมใจอะฮะ
อ๋อ ของพี่ใจ 0899721956 ค่ะ
089972
ค่ะ1956
1956ครับเผื่อใครที่จะโทรไปถามแสดงความดีใจกับคุณสมใจนะฮะที่จังหวัดชุมพรก็ตามเบอร์นี้นะฮะเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณหมอตอบเลยครับคุณสมใจขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่คือคุณสมใจจากจังหวัดชุมพรนะคุณหมอ
ครับโอ้
เป็นอะไรนะมาไป
มหัศจรรย์ไหมอาจารย์
เนื้องอก
เนื้องอก 4-5 ปีแล้ว
มดลูก อาการแบบนี้ฮะคุณหมอเป็นยังไงฮะ
ต้องผ่าอย่างเดียวฮะ
อ๋อต้องผ่านอย่างเดียวจากประสบการณ์ที่คุณหมอได้ผ่านเรื่องของสูตินรีเวชมา
ใช่แล้วก็ อาการ
โอ้
ปวด ก็ปวดมาก
ครับ
จนไปตรวจเจอ7x4นะเมื่อกี้
ฮะ7x4 นะ
7x4
ครับ
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
อ๋อ
แต่คราวนี้พอแกบอกผมก็ ตกใจเหมือนกันฮะเนี่ย ซี
มันฝ่อลง
ดหายลงเนื้อหายหมดเลย
เบต้ากูแคน
อ๋อตัวนี้จะไปช่วยเสริมสร้างนะฮะ
แกบอกว่ากินเบต้ากูแคน
อย่างที่เราเคยพูดแล้วเรื่องสารสกัดเบต้ากลูแคนนะครับก็คือจะไปช่วยเสริมสร้าง
ครับ ฮะ
แล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยแล้วก็
อ๋อ
ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง
ครับ
นอกจาก เซลล์มะเร็งจะไม่มีการเติบโตไม่เพิ่มขนาดแล้วก็ไม่เพิ่มจำนวนแล้ว
ฮะ ครับ
ยังสามารถ ยับยั้งได้
ยับยั้ง
ไม่ให้
มันไปเกิดปฏิกิริยาคือไปทำยังไงฮะตัวคือไปทำให้
ตัว
DNA หรืออะไรฮะยังไงฮะ
ตัวเม็ดเลือดขาวเรา
ไป
จับกินได้อย่างแม่นยำแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะฮะ
อ๋อมันกินแบบคล้ายๆ คล้ายๆแบบไดโวใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับครับ
คล้ายไดโวคือหมายถึงว่ามันจะไปกิน
ใช่
คือไปลุมอะว่าอย่างนั้น
ครับ
เอาถ้ามันมีมากเม็ดเลือดขาวมีมากมันก็จะชนะ
ชนะครับ
คือหมายถึงว่ามีพรรคพวกเยอะเหมือนคนมันตีกันน่ะถูกไหมฮะคนเยอะกว่า
ใช่ เราต้องเม็ดเลือดขาวเราต้องแข็งแรงด้วยนะครับถึงมีเยอะถ้าเม็ดเลือดขาวไม่แข็งแรง
อ๋อ
ก็ไม่สามารถชนะเซลล์มะเร็งได้นะครับ
อ๋อ ครับนี่คือสำคัญมาก
ใช่ครับ
นะเป็นสิ่งที่ก็ถือว่าโอเคน่าภาคภูมิใจนะสำหรับคนที่เป็นเนี่ย
ครับ
นะครับมารับประทานเรียกสมุนไพรนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ไทยๆครับผม
อะไรต่างๆแต่ว่า คุณสมใจเนี่ยเขาไปปรึกษาแพทย์แล้วนะฮะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับคุณหมอคือถ้าหากเรามีปัญหาสมมุติว่าโอเคปวดตรงนี้ป่วยตรงไหนเนี่ยคุณหมอคืออย่างที่บอกตับเนี่ยอยู่
ใช่ครับ ด้านขวา
ด้านขวาอย่างนี้ถ้าสันนิษฐานว่าเป็นนานๆเข้าเนี่ยแล้วมันไม่หายเช่นเราไม่โดนกระแทกหรือไม่โดนเขาอะไรกระทันเนี่ยนะ
ครับ สันนิษฐานได้ว่ามีการอักเสบภายใน
ใช่แต่อันดับแรกก็คือต้องอะไรฮะส่วนใหญ่จะยังไม่ไปหาหมอครับคุณหมอไปหาร้านขายยาก่อน
ครับ ทานยาแก้ปวด
ยาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบจะกินมากๆเป็นไงครับคุณหมอ
อันตรายครับแล้วการรับประทานครั้งต่อไปมันอาจจะดื้อได้
ฮะ
ฮะรักษาไม่ตรงจุดเนี่ยซื้อมาทานเองนะครับแล้วก็
ครับ
ในครั้งต่อไปมันอาจจะดื้อยา
ดื้อยาเลย
ทำให้รักษาไม่หายต่อไป
คือไม่ตรงประเด็น
ใช่ครับ
คือถ้าไปปรึกษาแพทย์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญนะครับแพทย์เขาก็จะมีการตรวจ
ใช่ครับ
อาจจะต้องส่องเปิดอะไรนะเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทำอัลตราซาวด์นะครับอาจจะส่องกล้องเข้าไปดู
อืม ดูว่ามันเป็นยังไงมันบวมไหมแต่มันทันสมัย
มันมี เนื้อเยื่อมัน
แต่บางคนไม่มีสตังค์นะครับคุณหมอ
ครับอันนี้
บางคนไม่มีสตังค์เนี่ยมันบางทีเอ็กซเรย์ก็30 บาท
ไม่ได้ครับ
รักษาทุกโรคมันบางทีค่าเอ็กซเรย์ก็ต้องมีนะ300 นะคุณหมอนะ
ครับ ใช่ครับ
คือมันก็บางทีเขาก็ขี้เกียจไป เพราะไปโรงพยาบาลคนป่วยเนี่ยคุณหมออย่างมีปัญหาเนี่ยอย่างโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยที่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะมีเป็นหมื่นนะวันหนึ่งไปตั้งแต่ตี 5เลยนะ
ครับ
นั่งกันอย่างโรงพยาบาลคุณหมอเยอะไหมฮะคนไข้
เพียบเลยฮะ
แบบอันนี้โครงการ30 บาทเนี่ย
ไม่มีนะฮะตอนนี้ไม่มีออกนอกระบบไปแล้ว
อ๋อนอกระบบไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าคนเนี่ยไปรอ
แต่มีผู้ป่วยเยอะ
ผู้ป่วยเนี่ยนะอย่างเช่นเรื่องของภายในมะเร็งเนี่ยเห็นแล้วโอ้โหมันสุขภาพ
ครับ ครับ
ทำยังไงครับคุณหมอให้มันแข็งแรงขึ้น ถ้ามีปัญหาคืออย่างที่ได้กล่าวคือว่าเอาเรื่องตับเราค้างกันอยู่นะฮะก็คือตี
คือ ครับ
1ถึงตี 3เนี่ยต้องนอนแล้ว
ต้องนอนครับ
นะมันจะทำอะไรนักหนาตี 1ตี 3
ครับแต่ เตือนไว้อีกอย่างนะครับตีหนึ่งตีสามแบบอาจารย์อยากจะนอนแต่นอนไม่หลับอาจารย์รับประทานยาก็ไม่ถูกวิธีนะครับ
ครับ ไม่ถูกคือกินยาแก้นอนหลับ
ช่วง <laughs> ยานอนหลับเข้าไปตับก็ทำงานหนักอีก
อ๋อมันคือไปบังคับ
เพราะยามันลงไปแผ่ไปบังคับ
ให้เราเนี่ยหลับ
ใช่ตับทำงานหนักพยายาม
อ๋อ
อย่างน้อยๆเราต้องหลับด้วย ด้วยธรรมชาติของเรา
อันนี้เรายังไม่ยังไอนาฬิกาชีวิตเนี่ยเรายังไม่จบนะมันจะเป็นเขาเรียกนาฬิกามันจะเดินไปตามจังหวะอันนี้แค่ตีหนึ่งถึงตีสาม
ใช่ครับ ใช่
นะก็คือเป็นเรื่องทำงานของตับก่อน
ครับ
ก็คือสรุปก็คือว่าถ้าเรานอนช่วงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ เรียกระบบการ อะไรนะฮะล้างสารพิษขับสารพิษเนี่ยก็จะดีขึ้น
ทำให้ เราให้หนุ่มสาวขึ้น
หนุ่มสาวขึ้นแล้วก็เรื่องของระบบการทำงานนะระบบการทำงานของร่างกาย
หน้าสดใสขึ้น
นะครับ
ดีขึ้นระบบน้ำย่อยอาหารอะไรได้พักผ่อนนะฮะเล็บแล้วก็ผมก็
ดีขึ้น นี่คือจำเป็น
จะดี ดกงดงาม
ครับ
เงางามนะครับ
ฮะอย่างคุณสมใจต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยที่โทรเข้ามา
ครับ
นะครับ อย่างนี้ถ้าแบบว่ามันฝ่อลงอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกไหมคุณหมอครับ คือมันฝ่อลงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาอีกไหมฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
ก็ ถ้าเป็นมะเร็งนะครับ
ครับ
เราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกับ
ฮะ
ผู้ป่วยทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่เป็นมะเร็งบางครั้งมีการตัด ของเสียนะครับเนื้อเสียออกไปหรือว่าฉายรังสีให้เคมีบำบัดก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรติดตาม
อืม
follow up อาจจะทุกๆปีนะครับ
อืม ครับ
ภายใน5ปีนี้ต้องไปตรวจ
อื
มันอาจจะวกกลับมาเป็นได้อีก
ม เป็นได้อีก
แต่ถ้าเรา มีการเสริมสมรรถภาพของเม็ดเลือดขาวให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะก็
ครับ
จะช่วยให้ร่างกายเราแบบ
ก็สรุปว่าก็หนีไม่พ้นอีกแหละที่เราคุยกันประจำนะคุณหมอก็คือเรื่องของ4อ
ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ครับ
อาหาร อารมณ์อากาศอุจจาระก็ 4อเพิ่มอที่5คุณหมอ
อากาศอารมณ์ ครับ ออกกำลังกายอย่าลืมนะอย่าลืม
อ๋อมี5อนี่
5 5อ
ผมไม่พูด4แล้วเนี่ย ผมก็หลงหลงลืมลืมนะเนี่ยแสดงว่าไม่ได้นอนนะตีหนึ่งตีสาม
5
มัวแต่ทำสคริปต์อยู่
<laughs> ครับ
นะเลยไม่ได้หลับได้นอนนะก็คือ5อ
ครับ 5อ
มีออกกำลังกายด้วยนะอที่ 6คือ
ครับ อาหารเสริม
อาหารเสริมจำเป็นนะพืชผักผลไม้ที่เรากินเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆนะครับ
นะ ครับสุดท้ายครับฝากคุณหมอนิดนึงเกี่ยวเรื่องของตับฮะ
ครับ
สำหรับคนดื่มเหล้า
ครับ
ดื่มเบียร์บางคนชอบแอบไปดื่มเบียร์
ครับ
นะครับผมเห็นไปดื่มเบียร์แล้วโพสต์รูปมาให้ดูเรื่อยนะครับชนแก้วไวน์ชอบดื่มไวน์นะฮะคุณหมอมีบางคนนะไปดื่มไวน์
อ๋อ ครับ
ฮะ
อาหารทุกอย่างนะครับมีคุณและมีโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์นะครับถ้าทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับก็จะมีประโยชน์กับร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษควบคู่กันไปนะครับอาจารย์
ครับผมครับสำหรับช่วงนี้ก็ เวลาหมดลงครับแล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาชีวิตพิชิตโรคภัย นะครับคุณหมอณัฐีรื่นกิจขอบคุณครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับพบกับรายการ Fit to You ได้ใหม่นะครับในทุกๆวันสำหรับทุกท่านที่จะชมรายการนี้นะครับเรามีด้วยกันนะฮะ5รอบด้วยกันเราออกอากาศเนี่ย5รอบนะครับมีตี 2ตี 5แล้วก็ ตี 2ตี 5 1 ทุ่มนะครับแล้วก็ บ่าย 2 โมงนะสามารถชมได้5รอบในรายการนี้ รายการดีๆมีสาระครับฝากไว้ครับก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อรักษาเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษาเบต้าคูแคนสิครับสวัสดีครับ